สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกเสียงทุกสายทุกคณะทุกชมรมนะครับเนาะวันนี้ก็ มากู้ซากครับ กู้ซาก เอ็น พี อาร์ ครับหนึ่งร้อยสิบห้าครับ ก็เอากลับบ้านครับ มาเอา เอ็น พี อาร์ คันนี้กลับบ้านครับก็ เจ้าของนี่ไม่รู้ไปไหนครับ สงสารรถครับรถ ฮะ เออลากถอยก่อน โอ้ สายไฟคือเป็นตะยานเนี่ย ถอยเลยถอยเลยโอ้เสียงคือดังดีเลยว่ะ ขวาหน่อยขวาหน่อย นี่ครับ เดี๋ยวเราต้องลากถอยก่อนนะเพราะว่าข้างหน้าไปไม่ได้ครับข้างหน้าขออภัยหลุมลึกครับ ต้องลากถอยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปั้นครับไปปั้นใหม่เนาะ เดี๋ยวรอชมที่อู่ป๋าเหลาเจริญทรัพย์ เดี๋ยวเกาะโซ่ก่อนครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยว เฮ้ยคันนี้มันเกาะโซ่ตรงไหนวะ ลำมันมองนี้โดดละ เฮ้ยแกคอยกันเนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูเช็ดกระจกก่อนจี มาเจ็บตัวกูก่อนนี่ เฮ้ย ก็นี่ครับข้างหน้ามันอ่ะเกาะโซ่ครับตอนนี้ก็ ลากถอยก่อนครับแม่งกระจกเปิดยังไงวะ กูจะว่าเป็นโรคบ่วะ รถคันนี้นี่ประวัติรายการนะครับคันนี้ คาราโอเกะร้านไหนนี่มันไปมาหมดแล้วครับ ว่าสิเหยียบคันเร่งครับโย่ เบาหนุ่มเบา โอ้มันคือดึงกูแห้งเด้ กูบ่มีกระจกซ้ายเนาะ เฮ้ยเบรกกูอยู่นะมึง โอ้ โอ้ เอา ภาพมันก็อาจจะสั่นๆหน่อยนะพี่น้องนะ
อยู่บ่ล่ะ
อยู่น้อยๆมึงถอยดากตามม้วนบ่
เออตามญี่ปุ่นก็แล้ว
เออตามแอบนี่ก่อน
อันนี้แอบขางก็เขาก็ไปได้ก่อน
เออ เอาโซฟาถึงทึ่งก็ได้ เดี๋ยวเราจะตำดากครับตำดากมาแอบไว้ตรงนี้นะพี่น้องนะ เดี๋ยว ให้สมหวังตำดากให้ครับ ไป จวดปัดน้ำฝนกับบ่มี โอ้โห โตตับกูแห้งแท้ฮ่านี่ กูตกใจไปเลยว่ะ โอ้ เอาไปเห็ดเหาะครับขั้นนี้ อ๋อ เบรกอยู่อยู่แต่ว่าต้องย่ำแปดเที่ยวพุ่น เบรก โอ้ยลำบากดิ ยังยังมันไหลออกแน่พุ่นโอ้ท่อประปาแตกบ่โอ้บ่แมน นี่ครับ เครื่อง เอ่อเป็นเครื่องล่องหนนะครับนี่ เครื่องล่องหนพี่น้อง เกียร์ก็ล่องหนครับ คันนี้นี่ไม่ธรรมดาครับ เฟืองท้ายนี่ น่าจะเป็นล่องหนเหมือนกันครับ <laughs> ไส้ในนี่ไปหมดท่อก็ถือลักครับโอ้ยเบิ่งท่อก็ถือลัก เข้าขางก็หาย โอ้ เอาวงไหนนี่ เว้ย นี่ครับเดี๋ยวเรา
หลักไปหัวเขาบอก
ฮะ
เงา
แล้วก็พอไปยัง พอไปยัง เดี๋ยวเราหาที่เกาะครับ เกาะตรงไหนดีพี่น้อง จอนเอ้ยเกาะตรงไหนจอน เกาะอีกกูเนี่ย เกาะเกาะตรงนี้เลยได้ไหม เอฟ ซี นี่ครับผมว่าจะเกาะตรงนี้เลยเนี่ย มันมันจะไหวไหมนี่
ตอนนี้ได้ป่ะ
เออนี่เกาะนี่
เอาเอานี้เลยว่าเจจอน
เออ จอดเลยมึงกันเลยนี่จอดเลย
เอา เขาซองสิบ่ไปหนา
ไฟหน้าก็หายแม่อู้รักกันรักของแกพูด้
โอ ถอดปลั๊กอีกเด้นี่แหม่ถอดปลั๊กอีกเด้มันบ่ได้ตัดเด้
พูดแม่ พูดอ่ะ ถอดปลั๊กเอาหลอดแม่เบิ่งเบิ่งไฟเลี้ยวก็รักของของแกแม่ น่าเกลียดดีมันโคตรรักก็ได้เนาะโอ้
ใส่เนาะเกาะใส่แล้วเว้ย
เอาเนี่ยมาได้บ่เฮ้ย
เอานี่ว่าบ่ได้อยู่มั้งจอดลง
ได้ปะ เออนั่น ลัดออกมา เกาะเออ
ใส่อันนี้มั้ย เอามาหัดบ่
มึง
ลวด
มึงไปเอาลวดมามึงตีนเหยียบมึงอะนะ
โอ้โห
โอ้ยากเลยนี่ยากแห้งเลยนี่เห็นบ่นี่ นี่ สมหวังกับพาผม ลากไปไหนไม่รู้ครับพี่น้อง เออ เนี่ยมันหลุดแล้วมึง ต้องลงทุนหมดอีกเยอะอยู่ครับคันนี้ก็ทั้งเฟืองท้ายทั้งเครื่องเกียร์นะครับเนาะ เฟืองท้ายเครื่องเกียร์ก็ต้อง ทำใหม่ครับ นี่แหละครับไอคนนี้แหละที่มัน เอ่อมัดเชือกให้ผมตอนผมทำสิบสองล้อนะครับจำได้ไหมพี่น้อง ที่ชนที่ชนกำแพงครับนี่ใครถามหาคนเอ่อมัดเชือกครับนี่คนนี้ครับมัด
หาเบิ่งอีกอีกอีก เบิ่งเบิ่งอีกหนึ่งผลงานนะครับ
โอ้ มันมัดปุ๊บพอเชือกหลุดปุ๊บรถไหลชนกำแพงเลยครับ <laughs> นี่ตอนนี้มาลุ้นกันครับว่าผมจะรอดไหมชีวิตชีวิตผมนี่ฝากไว้กับพวงมาลัยคันนี้นะครับ ว่าผมให้มันขับคันนี้มันมันไม่ยอมครับมันมันบอกผมมันจะขับคันนี้เองครับโอ้ผมนี่หนักใจเลยครับ
โอ้ย ยังบ่ไม่ประกล้าศเสี่ยงเนาะ
มันมันไม่เสี่ยงเฮ้ยแต่ว่ามึงอย่าเบรกไกลๆก่อนนะมึงเหยียบมันต้องย่ำคันนี้ ก็ทันคันคันกูส้นดากมึงฝาท้ายมึงถลอกดิ
โอ้ กูจะแตะไฟเบรกบอก ว่ากูกูกูจะแตะเบรกบอกกูเนาะ
เออ กัดฝาท้ายมึงถลอกกูเบสสีเห็นไหม ไปเฮา
เอ้ยมึงลองลองเบรกก็ได้ล่ะ
ลองอยู่ โอ้ นั่งยากแท้ ไปเฮาจวด ปัดกระจกกับบ่มี ไป ยาวไปครับแม่งเครื่องเงียบมากครับคันนี้ ป๊าดเสียงเครื่องไหม มิดซีรีครับ เครื่องเงียบแห้งพี่น้องเอ้ยจ้อย โอ้เหยียบคนกีด ไปอยู่กับผมครับ อยู่อยู่ พี่จ้อย โอ้ยออกตัวแห้งเดี๋ยววะ กูอย่าเบรก กูอย่าเบรกได้หน่อยมันก็ยันนะฮะ เว้ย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  หัวกูรุดมือนี่แหละสมหวังเอ้ย ไป เลย อยู่ยอดเบรกอยู่ล้อหน้าล้อเดียวนะพี่น้องนะ โอ้ โดดแห้งแล้ววะ โอ้ เนี่ยต้องลากไปเอ่ออู่ปลาเหลานะครับอู่ปลาเหลาเจริญทรัพย์ของเราครับนี่ ก็กว่าจะถึงก็ นานพอสมควรครับ เอาพี่น้องสำหรับเอ่อคลิปนี้ก็ เดี๋ยวผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องจับพวงมาลัยดีๆครับมันจะขึ้นทางใหญ่แล้วก็ เดี๋ยวให้พี่น้อง เอฟ ซี รอชม เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเนาะว่ามันต้องทำอะไรบ้างครับคันนี้ก็เดี๋ยวรอชมคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามให้เบาเอวอ่อนด้วยนะครับช่องเบาเอวอ่อนครับช่องนี้ก็ช่องเดิมครับ อ่ะสวัสดีครับ